สวัสดีทุกคนทุกท่าน FC ทุกท่าน ขอทำคลิปสั้นๆ นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจ กำลังให้สะกิดข่าว 9 นะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยนะคะ คือคนละครึ่งเป็นเหตุ ผู้สูงอายุไม่มีเงินเติมคนละครึ่ง อันนี้เขาบอกว่าคนละครึ่งเป็นเหตุ เพราะอะไรรู้ไหม คนแก่สูงอายุไม่มีเงินเดือน ไม่มีรายได้ที่จะเข้ามา ต้องคนแก่นะ ผู้สูงอายุต้องรอเงินคนแก่ 600 700 800 อะไรนี่แหละ ถ้าเงินผู้สูงอายุไม่เข้า คนแก่ก็ไม่มีเงินมาเติมคนละครึ่งใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละ เพราะฉะนั้น คนละครึ่งเป็นเหตุสำหรับผู้สูงอายุ เห็นเขาได้ ผู้สูงอายุก็อยากได้ ให้ลูกให้หลานทำให้ แต่ทำไปแล้วมันก็มีปัญหา ปัญหาอะไร คือคนแก่ไม่มีรายได้ ไม่มีงานทำ รออย่างเดียวคือเงินผู้สูงอายุที่จะออกมา เงินสูงอายุเข้ามาถึงจะได้เติมคนละครึ่งได้ ต้องรอทุกเดือนที่เงินสูงอายุเข้ามาถึงจะไปเอาคนละครึ่งได้ เกิดมันหมดอายุไปก็ถือว่าสูญเปล่า นี่แหละก็คือสิ่งไหนมันไม่ควรก็อย่าอยากได้เลย คนเฒ่าคนแก่อย่างเรา อย่างแม่น้อยก็ไม่เอา เพราะอะไรรู้ไหม มันยาก บางทีเราขี้หลงขี้ลืม เราไปซื้อของอย่างเงี้ย เรามีเงินในบัญชีจริง แต่เวลาไปซื้อของมันนึกไม่ออก เราคนแก่เราก็เอาเงินสดออกไปซื้ออย่างเงี้ย มันก็หมดโอกาส เราก็เสียสละให้ลูกๆหลานๆเขาเอาซะ เราเป็นคนแก่อย่าไปเอากับเขาเลย บางครั้งไม่มีเงินเติม บางครั้งคนก็มีก็ขี้หลงขี้ลืมนะคะ นั่นแหละเขาถึงตั้งไว้ว่า เงินคนละครึ่งเป็นเหตุสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนทุกท่าน แม่น้อยก็ไม่มีอะไร ก็มาบอกเล่าเล่ากล่าวให้เพื่อนๆทุกคนผู้สูงอายุฟังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอย่าไปคิดอยากได้กับเขาเลย เงินคนละครึ่งเงินอะไรเนี่ยที่มันยากสำหรับคนแก่ มันยากสำหรับผู้สูงอายุ บางคนก็ไม่ได้หนังสือ บางคนก็ได้หนังสือ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ามีมาทีหลังก็อย่าไปเอากับเขาเลย ให้โอกาสเด็กๆเขาเอาไปเถอะ ให้ลูกๆหลานๆเอาไปนะคะ แก่ๆอย่างเราอย่าไปเอากับเขาเลย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เสียสละนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็สะกิดข่าว9หรือแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น เจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากจ้ะ จุ๊บจุ๊บ สุดท้ายนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ อากาศมันเปลี่ยน ไปไหนมาไหนก็ให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทาง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยไปค่อยมานะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข และอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าไปหนีจากกันนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย